I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
อ่ะ สวัสดีวัยรุ่นนะจ๊ะ อยู่ผมชาติดับบิเหมือนเดิม ก็เดี๋ยววันนี้พามา เปลี่ยน หลอดวาล์ว เปลี่ยนหลอดวาล์ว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  นะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเป็น จะทุบออกแล้วกันตีออกนะ ตีเอา พยายามแต่งนิดนิดนึงอ่าอันนี้เปลี่ยนหลอดวาล์วทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแค่เสียนะครับตัวนี้ฝาเวฟร้อย นะครับ อ่าฝาเวฟร้อยนะครับ ฝาเวฟร้อยดีมร้อยต่างกันยังไงนะครับหลายคนถามผมมา ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับฝาเวฟร้อยดีมร้อยเนี่ย ต่างกันยังไงสังเกตยังไงดูยังไงว่าเอ้ยเนี่ยตัวนี้นะเป็นฝาเวฟร้อยตัวนี้เป็นฝาดีมร้อย นะครับ ผมก็ไม่รู้จะดูไงเหมือนกันทุกอย่างของเขาจะเหมือนกันหมดเลยเขาจะต่างกันแค่หลอดวาล์วนะครับ เขาจะต่างแค่หลอดวาล์วนะครับหลอดวาล์วของเขาเนี่ยถ้าเป็นดีมร้อยอ่ะจะมีปีกนะครับ ดีมร้อยจะมีปีกนะครับ ดีมร้อยจะมีปีกแล้วก็ ก้านของพวกดีมร้อยอ่ะดีมร้อยมันจะเป็นดีมร้อยเก่านะครับก้านเขาจะสั้นกว่าด้วยนะครับแต่แต่ในเรื่องของฝาเนี่ยเขาจะต่างกันที่บูชวาล์วบูชวาล์วหลอดวาล์วเนี่ยของเขาจะจะมีปีกนะอันนี้จะไม่มีปีกนะครับ อ่าจะมีหลอดสั้นกับหลอดยาวนะครับหลอดหลอดสั้นอยู่ไอซีไอไอดีหลอดยาวอยู่ไอเสีย นะครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลย นะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าต้องเคลียร์งานกัน อีกยาว นี่ ไปสั่งเอาตามเน็ตไม่ต้องมาถามผม ยกเว้นตัวต่อเข้า มี ไอตัวเนี้ยผมก็ซื้อใช้เหมือนกันนะครับถูกดี มันก็ใช้ได้อะแต่เราก็ต้องแต่นานๆไปมันก็เสียไม่นาน นะครับตีออกเลย ตีไปแล้วก็หมุนดูนี้หมุนไปด้วยนะครับ ว่าเราตีเนี่ยมันเอียงมันขัดมันอะไรไหมหลอดออกมาแล้ว นะครับ ว่าถ้ามันเอียงมันขัดอ่ะเดี๋ยวมันจะ กินกินเนื้อหลอดนะครับกินเนื้อกินเนื้อฝานะ อ่ะ ใส่ได้เต็มเหนียวเลย แล้วแต่เรา ตอนนี้หลอดเข้ามาแน่นอยู่นะเดี๋ยวผมจะไม่ใส่อ่าอะไรอ่ะ ไม่ใส่ กิ๊บล็อกนะครับไม่ใส่กิ๊บล็อกปกติผมไม่ค่อยใส่หรอกนะครับมันก็ไม่ได้หลุดว่าหลอดหลอดผมมันจะเป็น สิบจุดหก เต็ม ของเดิมมันมา สิบ จุดเอ่อ สิบจุดห้าห้าห้า ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ใส่น้ำมันเครื่องนิดหน่อยนะครับที่หลอดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตีเข้าเหมือนเดิม ผมก็จะดูด้วยสายตาเนี่ยเอ้ยว่าระยะมันได้หรือยังนะครับดูด้วยสายตา ถ้าคิดว่ามันใกล้เคียงแล้วเราก็ใช้เวอร์เนียร์ ทิ่มดู แล้วก็ดูระดับอีกนิดนึง โอเคเรียบร้อย นะครับต่อไปก็เป็นไอ ไอเสียไอเสียเขาเป็นบุตบุตยาวเลยนะครับยาวกว่าฝั่งไอดี ดูด้วยสายตาเหมือนเดิมนะครับว่าเอ้ยมันได้ใกล้หรือยังแล้วค่อยเวอร์เนียวัดดู อีกหนึ่งมิล อย่าให้มันเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันเลยเนี่ยต่อฝั่งนู้นเดี๋ยวมันแตกกัน โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการ reamer reamer หลอดวาล์วนะครับ อ่ะ reamer หลอดวาล์วนะครับก็เหมือนเดิมครับเริ่มที่ สี่จุด เก้าหก ก่อนนะครับถ้าแกนห้ามิลดอกที่ใช้นะครับเป็น ดอก reamer carbide นะครับห้าฟันแบบเกลียวปลาย taper นะครับ เผื่อจะไปเลือกซื้อหานะครับมีที่ที่ถูกกว่าผมก็ ก็ไปซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาที่ผมนะครับผมไม่ได้ว่า นะจ๊ะแต่เวลามีปัญหา ก็ ทำไม่ได้ก็ถามถามที่ถามที่ที่ไปซื้อมานะครับก็ใจเขาใจเรานะครับ ชอบที่ไหนศรัทธาที่ไหนก็ ใช้ของที่นั่นนะครับใช้ของที่นั่น แต่ก็ไม่ต้องมาถามผมนะ เพราะผมก็จะตอบแค่ว่าไม่รู้ นะครับหลายคนนะครับอ่ามาจาก YouTube เนี่ยนะครับอ่าเบอร์ต่อไปก็เป็น สี่จุดเก้าเจ็ด ทำเลยนะพูดพูดไปด้วยทำไปด้วย ไม่ทำไมแต่ละวันนะผม แป๊บนึงนะผมเอาที่ขันไว้ไหนวะ เมื่อกี้ใช้อยู่เลย ต่อไปก็ สี่จุดเก้าเจ็ด ครับหลายคนนะครับมาจาก YouTube ทักเข้ามาสอบถามผมนะครับแล้วก็ มีหลายท่านที่ผมตอบหลายท่านที่ไม่ได้ตอบนะครับแคปหน้าจอมาปุ๊บบางท่านติดตามผมอยู่บางท่านไม่ได้ติดตามอ่ะ นะครับ แสดงว่าไม่ได้ติดตามผมจริงไม่ได้ไม่ได้เชื่อใจผมจริงอ่ะนะครับ ผมตอบให้ได้หมดแหละนะครับผมก็รู้เกือบเกือบทุกอย่างนะเรื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่สักนิดนึงติดตามผมให้หน่อยดี นะครับให้ได้มีกำลังใจตอบหน่อยดี ไม่ใช่อยากอยากได้ข้อมูลอย่างเดียวแต่ ไม่อยากติดตามผมเลยอ่ะไม่ใช่ ผมทำเพราะมีคนติดตามเนี่ยมีคนอยากดูมีคนอยากรู้อยากเห็นเวลาผมทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าไม่มีผมผมก็ไม่อยากทำเพราะขี้เกียจขี้เกียจทำเหมือนกัน ไม่รู้ทำไปทำไม ทำอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน แป๊บนึงนะผมหาแป้งก่อน มันมีเศษติดเยอะก็ใช้แปรงสีฟันตัดเอาหน่อย ไม่มีหลักการครับผมก็ใช้เท้านี่แหละ ของผมไม่มีหลักการหรอกไม่มีเครื่องมืออะไรดีๆหรอกนะครับใช้เท้าเงี้ย นะครับแต่ก่อนผมทำเครื่องมืออย่างดีเลยนะครับอย่างดีเลยดีมากแบบดีโคตรๆอ่ะแบบ จับปากกา ใส่อย่างดีสว่านมิลลิ่งบ้าง สุดท้ายครับงานมันออกมาไม่ดี นะมันออกมาไม่ดีเลยนะครับมันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ช่างที่เขาทำฝามาก่อนอ่ะเขาแนะนำมาเลยว่าเอ้ยมันมันใช้ไม่ได้นะครับงานออกมาใช้ไม่ได้เลย เขาบอกผมเลยว่างานฝามันต้องละเอียดกว่านี้ไม่ใช่ว่าเราจะทำส่งส่งไปถ้าเป็นแบบเนี้ยคือต้องทำให้เขาใหม่อย่างเดียว อ่าผมก็คิดเลยทำแบบไหนวะเขาก็บอกว่าลองลองลองเปลี่ยนเทคนิคการทำดู ก็ลองไปได้เนี่ยมาจบเนี่ยมาจบที่ใช้เท้าเนี่ยจับอยู่เงี้ยแล้วก็ สว่านมือ อันนี้เรื่องจริงนะ นะครับมันมาจบมันมาจบอย่างนี้จริงๆนะครับ อันนี้ฟันตรงนะครับ แต่เป็นดอกใหม่ไง ดอก reamer ผมจะใช้เป็นแค่คาบ่ายเท่านั้นนะครับฟันตรงกับ ฟันฟันเกลียวนะครับ ฟันตรงกับฟันเกลียว นี่อันนี้คือฟันเกลียวนะครับ ฟันเกลียวห้าคมนะครับห้าคมส่วนฟันตรงผมใช้หกคมนะ อ่าได้แล้วปึ๊บโอเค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  ต่อไปก็ I ไอ ดี นะครับเดี๋ยวจะไป สี่จุดเก้าแปด แล้วนะครับ ตอน reamer คาบ่ายมันมันมันดีก็คือ เขาเขาไม่ยอมงอนะครับ เพราะว่าเขาจะหักอย่างเดียวเลยนะครับ มือใหม่ก็ใช้เป็นของธรรมดาก่อนก็ได้นะครับจะปรับความคุ้นชินก่อนนะครับ แต่ให้แนะนำใช้อย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าผมผมผ่านมาก่อนผมใช้มันไม่จบอ่ะนะครับอย่างเช่นของของเฮดอ่ะของตัวเฮดอ่ะนะครับ ขอไม่เอ่ยชื่อค่ายเขาแล้วกันนะครับแต่ดอกสว่านเขาดีนะ ของตัวเฮดอ่ะ ดอกสว่านเขาดีครับแต่ว่า reamer เขาไม่ค่อยดีนะแต่แต่ผมก็มีอยู่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ นี่ครับ เขาคมเหมือนกันนะครับแรกๆเขาคมเหมือนกันแต่ริมออกมาเนื้อผิวเขา เขาไม่ค่อยตอบโจทย์กับผมเท่าไหร่นะครับแต่แต่ก็มีลูกค้าบางท่านนะครับที่ที่ที่ใช้นะครับก็ให้ผมสั่งมาให้ เพราะว่าสั่งผ่านผมผมจำนวนมาให้หลายเจ้าไงมันก็เลย ถูกนะครับ ก็มีหลายท่านนะที่ใช้แต่แต่แต่ผม แต่ผมไม่ใช้ผมไม่ถนัดนะครับอันนี้เสร็จแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวนะ ต่อไปเดี๋ยวมันจะเป็นขั้นตอนการปาดบ่า นะครับ หลอดวาล์วตรงนี้มันก็จะลื่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า เพราะว่ามัน เดี๋ยวให้ดูนี่ตรงนี้จะแน่น เห็นไหมตรงนี้เขามันจะเป็นคอลดขนาดลงมานะครับตรงนี้จะเป็นแกนเต็มอยู่ตรงนี้ก็จะเล็กลงอีก มันก็เลยจะแน่นบางจุดนะครับ นี่ ก็มานี่ครับนี่เปลี่ยนหลอด แล้วก็ส่องดูนะครับส่องดูฝั่งเนี่ย ฝั่งช่องนะครับ เจอเห็นอากาศเยอะไหมเห็นเห็นแสงเยอะไหมนะครับ เช่นตัวนี้นะสังเกตดูนี่ นี่ ถ้าทำออกมาดีนะครับอ่ามืออาชีพแล้วเนี่ย ทำมาอย่างเงี้ยนะครับจะไม่ค่อยเจอแสงเลยไม่มีแสงเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเขามันตรงนะครับเห็นไหมเคาะวาล์ว วาล์วก็ไม่งัดด้วยนะครับ นี่วาล์วก็ไม่งัดนะครับ นี่ ถ้าแบบเรายัง เรายังมือใหม่อยู่มันก็จะลำบากหน่อย นี่อันอันนี้งัดนิดนึงนะครับตัวเนี้ยงัดนิดนึง เห็นไหมงัดนิดนึง ติดติดขัดขัดอยู่นะครับ ด้วยบ่าที่บ่าที่มันกว้างด้วยนะครับนี่ถ้าบ่ามันแคบกว่านี้มันก็จะไม่ติดไม่ขัดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ